สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
สาวขอระบาย แม่ผัวชอบด่า เหตุไม่รีดผ้าให้สามี สุดงงผู้ชายรีดผ้าเองไม่ได้ ปัญหากระทบกระทั่งกันระหว่างแม่สามีลูกสะใภ้มักมีให้เห็นบ่อยครั้ง เช่นเดียวกับสาวรายนี้ เธอได้ตั้งกระทู้พันทิปเพื่อระบายถึงพฤติกรรมของแม่สามี ที่มักประชดประชันเรื่องการทำงานบ้านของเธอเสมอ โดยเจ้าของกระทู้ได้เล่าว่า เธอย้ายเข้ามาอยู่บ้านของครอบครัวสามี แต่เธอนั้นทำงานและพักที่บ้านพักต่างอำเภอ จะกลับบ้านครอบครัวสามีทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ซึ่งเวลากลับมาเธอก็อยากจะพักผ่อน ไม่อยากมานั่งรีดผ้างกงก แต่ประเด็นคือแม่สามีมักบ่นเรื่องที่เธอไม่ยอมรีดผ้าให้สามี ทั้งๆที่สามีก็ไม่เคยบ่นเธอเรื่องนี้เลยสำหรับเรื่องรีดผ้าของสามี ก่อนแต่งงานแม่สามีจะเป็นคนรีดให้ แต่หลังแต่งงานดูเหมือนว่าท่านอยากให้เธอรับหน้าที่นี้ ซึ่งเธอก็ไม่เข้าใจเป็นอย่างมาก เพราะที่ผ่านมาสามีไม่เคยรีดผ้าเองเลย แต่แม่สามีกลับไม่บ่นให้ลูกชาย แต่ดันมาบ่นมาดุเธอ เธอเหนื่อยใจและไม่เข้าใจมากว่าทำไมสามีถึงไม่ยอมรีดผ้าเองบ้าง ทั้งๆที่งานบ้านอื่นๆก็ช่วยกันทำได้ หลังจากที่กระทู้ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป เรียกได้ว่าเป็นกระทู้ที่ได้รับความสนใจ มีความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง โดยส่วนแรกมองว่าแม่สามีอาจมีความคิดของคนรุ่นเก่า ที่มองว่าหน้าที่ดูแลสามีเป็นของภรรยา การรับเจ้าของกระทู้มาเป็นลูกสะใภ้ท่านก็คงหวังให้มาดูแลลูกชาย หากแต่งงานแล้วไม่สามารถดูแลช่วยเหลือกันได้ จึงอาจไม่พอใจนัก ส่วนอีกฝั่งก็มองว่าเรื่องนี้ไม่ผิด ไม่มีถูก 100% เพราะมีบางคนที่ยินดีและไม่ยินดีที่จะรีดผ้าให้สามี แต่ทั้งนี้ผู้เป็นเจ้าของเสื้อผ้าก็ควรรับผิดชอบเสื้อผ้าของตัวเองได้ และทางสามีก็ควรเป็นฝ่ายพูดคุยกับแม่สามี ไม่ควรปล่อยให้ภรรยากับแม่กระทบกระทั่งกัน หรือใช้เงินแก้ปัญหาด้วยการจ้างร้านซักรีดไปเลยก็ได้
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod
ขอบคุณครับ